เตรียมตัวกันพร้อมหรือยังครับผมสำหรับ dragonballsupersuperhero โอ้โห เห็นแล้วแม่งโคตรตื่นเต้นเลยว่ะ โกฮังกูได้ออกโรงเลยเว้ยงานนี้นะครับผม trailer หนึ่งเนี่ยยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับแต่ trailer สองเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากนะครับสำหรับซุนโกฮังที่หลายคนรอคอยนะครับงานนี้ เอฟ ซี ดีใจอย่างแน่นอนนะครับผมกลับมาพังงาดอีกครั้งเว้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า trailer นี้จะให้อะไรเรามาบ้างแล้วก็จะเห็นอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ย้อนไปสักนิดนึงนะครับสมัยก่อนเนี่ยซุนโกคูเนี่ยนะ ได้ไปทำลายกองทัพเรดริบบอนเพียงคนเดียวนะเว้ยนะครับทำให้กองทัพเรดริบบอนเนี่ยนะ แค้นอย่างจัดเลยแล้วก็ตามล้างแค้นมาตลอดผลิตมนุษย์ดัดแปลงมาตลอดเพื่อแก้แค้นโงกุลนะครับของอ่าผู้พันเนี่ยนะ เนี่ยและภาคนี้ก็คงจะเช่นกันนะครับน่าจะเป็นรุ่นเหลนของผู้พันดูหุ่นก็รู้แล้วนะหน้าตานะครับหรือว่าเป็นผู้สืบทอดมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยก็ว่าได้นะครับภาคนี้ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปกลับมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพื่อให้โงกุลเป็นฝ่ายร้ายบ้างนะครับห้องทดลองที่ดูแปลกๆนะครับหน้าตาโงกุลน่าจะดูเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์จะผลิตโคลนโงกุลมาก็อาจจะไม่ทราบนะครับซึ่งกล่องแบบนี้น่าจะเคยเห็นใน movie สมัยก่อนๆแล้วนะห้องกล่องแบบนี้ผลิตได้ทั้งมนุษย์ดัดแปลงได้ทั้งข้อมูลจุดอ่อนของคู่ต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะครับผมดูจากฉากนี้นะครับ เหลนของผู้พันเนี่ยใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็กำลังจะ ทำภารกิจอะไรบางอย่างทำเหมือนตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่น่าจะต่อสู้กับโจรนะดูดูดูทรงแล้วดูทรงแล้วนะ <laughs> แค่ไม่มีหนวดนะครับหน้าตาไม่โคตรเหมือนกันนะครับผมแต่ประเด็นคือจะทำให้พวกโงกุลเป็นผู้ร้ายได้อย่างไรน่าจะผลิตโคลนขึ้นมาเป็นตัวปลอมหรือเปล่าดูสิหน้าตาแม่งโคตรเจ้าเล่ห์ไม่เหมือนโงกุลตอนแรกๆนะครับผมน่าจะเป็นโคลนเนี่ยมันเลยนะถ้าเป็นโคลนโงกุลเป็นผู้ร้ายแล้วทำให้ตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนช่างเหมือนอย่างชื่อหนังอะนะอ่ะเรามาดูตัวละครบ้างนะครับผมไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวบงการทั้งหมดที่สั่งการทั้งหมดนะครับส่วนบอสหรือว่าตัวเด่นๆของภาคนี้จะมีสองตัวนะครับก็คือแกรมมาหนึ่งกับแกรมมาสองนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินจำได้ง่ายๆนะครับผม ก็เป็นตัวละครที่ออก แนวใหม่นะเว้ยดูไม่โหดร้ายดูไม่เคร่งขรึมเหี้ยอะไรเลยนะเหมือนจากโก้มากกว่านะฮะผมแต่ว่าแกรมมาหนึ่งเนี่ย ดูเคร่งขรึมออกไปอยู่ทางผู้นำนะครับหรือว่าอยู่ในกองทัพอะไรบางอย่างคอยบงการนะครับไอ้ส่วนแกมมาสองเนี่ยน่าจะออกไปทางเจ้าเล่ห์ขี้เล่นขี้ทะเลน เข้าไปต่อสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยกำจัดพวกนักรบแซดน่ะโงกุลเบจิต้าโกฮังพิกโกโลอะไรอย่างเงี้ยไล่ล่านะครับชอบลุยมากกว่าประมาณนั้นนะครับซึ่งสิ่งที่เขาเจอคนแรกน่าจะเป็นพิกโกโลที่กำลังเหมือนจำศีลหรือธรรมดาที่เขาชอบอยู่แบบเนี้ยนะ อ่าต่อสู้กันก่อนนะครับกับแกมมาสองนะครับแม่พิกโกโลได้เจอของซะแล้วเว้ย <laughs> นะครับส่วนแกมมาหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นทางผู้นำเพื่อสร้างกองทัพเรดริบบอนขึ้นมาใหม่นะเว้ยเพื่อกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งประมาณนั้นหรืออาจจะต้องการทำภารกิจบางอย่างที่จะต้องกอบกู้ทำให้ตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่โดยที่ไม่มีพวกโงกุลอีกต่อไปนะครับผม และการต่อสู้ของพิกโกโลนั้นโอ้โหดูภาพดิแม่งโคตรเพิ่งเห็นนะเว้ยเนี่ยใน movie ที่เป็นภาพแบบเหมือนในมังงะมีตัวหนังสือพร้อมอ่ะนะในการต่อสู้กับแกมมาสองนะเว้ยดูแปลกหูแปลกตาดีเหมือนกันนะครับสำหรับ movie ภาคนี้น่าสนใจและน่าดูมากๆเลยเว้ยอาจจะเป็นดึงดูดของพวกเด็กๆเกิดขึ้นมาใหม่ๆก็ได้นะครับแหมสุดยอดจริงๆครับสำหรับภาคนี้น่าดูมากๆนะครับเป็นดูไม่เครียดดีนะครับไม่ได้แบบ dark ๆเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับผม เอาละครับ แกมมาสองเนี่ยดูน่าจะดื้อแล้วก็น่าจะสนุกกับการต่อสู้และมั่นใจมากนะครับผมส่วนช็อตนี้นะครับใครเห็นบ้างวะในใน trailer นะครับถ้าไม่ pause อยู่จริงๆไม่เห็นโบลี่นะเว้ยแต่โบลี่มาทำอะไรนี่ก็ยังน่าสงสัยอยู่แล้วก็ไปเจอโงกุลเหมือนกำลังจะต่อสู้กันด้วยซ้ำนะครับอย่าบอกนะเว้ยว่าไอเนี่ยคือโคลนของโงกุลและโบลี่ต้องกลับมาเพื่อช่วยเหลือเพราะว่าโงกุลกับเบจิต้านั้นไม่อยู่นะครับดูจาก trailer แล้วนะครับผมน่าจะอยู่ ดวงดาวของ บิลนะครับน่าจะดูดวงดาวของบิลเพื่อฝึกซ้อมกันมากกว่านะครับไอช็อตนี้ใคร pause ทันก็เก่งแล้ววะ <laughs> ชิบหายเห็นยากเหลือเกินนะครับกลับมาที่พระเอกของกูเว้ยโอ้โหเปิดฉากอย่างกับพวกหนังฝรั่ง ซูเปอร์ฮีโร่นะแม่โอ้โหสุดยอดมากนะครับการทำฉากเปิดตัวของโกฮังที่เหมือนกลับมา แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะเว้ยเนี่ยโอ้โหทุกคนแบบฮือฮามากนะครับผมสำหรับฉากนี้เป็นการลุยเดี่ยวกะจะเลียนแบบพ่อสักหน่อยนะครับผมบุกกองทัพเลดริบบอนใหม่นะครับเพื่อไปต่อสู้นะครับดูจากฉากนี้นะครับโงกุลกับเบจิต้าเนี่ยเหมือนฝึกซ้อมบ้ากันซ้อมอยู่เนี่ยยังไม่ยังไม่ถึงรู้นะครับว่าโลกเกิดอันตรายอันตรายยังไงบ้างนะครับ ส่วนปังเองไม่น่าจะมีบทบาทมากนะครับนอกจากการฝึกซ้อมกับพิกโกโลแค่นั้นเองฝึกซ้อมคนเดียวอ่ะนะไม่น่าจะเกี่ยวกับการต่อสู้สำหรับโกฮังของกูนี่โอ้โหลุยเดี่ยวแม่งเลยนะครับต่อสู้กับ แกรมมาสองนะครับน่าจะมาเสริมทัพทีหลังนะครับสำหรับแกรมมาสองซึ่งตอนแรกน่าจะไปบุกกองทัพที่มีแกรมมาหนึ่งอยู่นะครับผมแต่ถ้าสองตัวไม่น่าจะไหวนะเว้ยโกฮังกูก็เลยต้องเอาจริงบ้างนะครับนี่เป็นฉากถอดแว่นว่ะ โคตรเท่นะครับผม เอฟ ซี โกฮังนี่ รอมานานแล้วครับอาจารย์น่าจะทนแรงกดดันของแฟนๆที่เรียกร้องมาไม่ไหวนะครับหลังจากที่ผิดหวังกับภาคซูเปอร์มาเยอะนะครับผมดูจากสีเส้นเนี่ยครับโงกุลอยู่กับบิวแน่นอนนะครับอาจจะกลับมาต่อสู้ทีหลังแล้วก็รู้ทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับลายเส้นดูสวยงามมีเงารูปลักษณ์ดีมากนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีเบจิต้านะน่าจะเป็นโคลนหรือเอาข้อมูลเฉยๆแต่ต้องใส่ก็คือว่ามีบูด้วยนั่นเองนะครับไม่รู้เอามาทำอะไรนะครับตรงนี้ใครมีความเห็นยังไงเข้ามาคุยกันได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือมีซาตานด้วยนะครับไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ถ้าเป็นข้อมูลการต่อสู้ไม่น่าจะใช่นะเว้ยแต่ถ้าเป็นโคลนซาตานเนี่ยเอามาเกลี้ยกล่อมชาวโลกเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะนะครับผมโอเคกลับไปที่ดูลายเส้นสมัยก่อนนะอาจจะคมๆนะผมมองที่ลายเส้นนะพอมา movie สมัยอ่าหลังๆมาเนี่ยออกแววๆไปนิดนึงนะครับ Battle of God พัมโบลี่เนี่ยก็ทำดูเรียบง่ายสบายตาดีเหมือนกันนะครับผม อ่าส่วนภาคล่าสุดเนี่ยจะดูมีรูปลักษณ์มีลวดสวดทรงดูมีเงามีแสงอะไรมากขึ้นนะครับผมและสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือพอกันทีกับ เกสยาแมนของโกฮังนั่นเองนะครับผมแม่หลายๆคนก็เขี่ยวเข็นรอเหลือเกินนะครับให้โกฮังกลับมาแข็งแกร่งแล้วกลับมาบู๊ช่วยโงกุลกับเบจิต้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแก่ตัวมากแล้วนะครับผมสำหรับโงกุลเบจิต้าพิกโกโลนะครับผม อย่าบอกนะเว้ยว่าภาคนี้นะไอตัวเครื่องนั้นมันสแกนจุดอ่อนแล้วไปอยู่ที่ไข่อีกอะ <laughs> ให้ไหมให้มนุษย์ดัดแปลงต่อยไข่โงกุลอีกด้วยไม่เอาแล้วนะโอ้โหไอ้เหี้ยคิดได้ยังไงวะเนี่ยจุดอ่อนอยู่ที่ไข่โงกุลแข็งแกร่งทุกส่วนยกเว้นไข่ <laughs> ทุยไอ้สัตว์เอ้ย เอออ่ะโอเคเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะครับผมผมมองว่าอย่างนี้นะครับสำหรับอ่าภาค dragonball dragonballsuper superhero นะ น่าจะเป็นการกลับมาล้างแค้นของกองทัพเรดริบบอนรุ่นเหลนหรือรุ่นสืบทอดกันมาที่สะสมข้อมูลของโงกุลและเบจิต้ามาพอสมควรนะครับการทำให้มนุษย์ดัดแปลงเข้ามาสู้เนี่ยมันก็ทำมาแล้วนะครับแม้กระทั่งเซลล์เนี่ย เก็บข้อมูลทุกส่วนหรือว่าความเก่งกาจหรือวิชาทุกวิชาของนักรบแซดทุกคนมาแล้วเนี่ยก็ยังพ่ายแพ้ได้นะครับผมก็ยังพ่ายแพ้ได้ฉะนั้นแล้วเราต้องเปลี่ยนแผนเว้ยเอาให้พวกเนี้ย มาเป็นผู้ร้ายดีกว่าให้พวกเรามาเป็นฮีโร่อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะเพราะว่าดูจากชื่อนะ super superhero นะอ่าซูเปอร์ฮีโร่นะเหมือนตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยซ้ำนะแกมมาหนึ่งและแกมมาสองนะครับหรืออาจจะเป็นไปได้ที่สร้าง อ่า โคลนของโงกุลและเบจิต้าขึ้นมานะครับดูจาก trailer ยังไม่เห็นโคลนของพิกโกโลนะแต่บูกับซาตานเนี่ย จะมีผลยังไงในการสร้างข้อมูลหรือว่าสร้างโคลนตรงนี้วะหรืออาจจะไม่มีโคลนเลยหรือตรงนั้นคืออะไรแค่นั้นเองที่ยังสงสัยถ้าเป็นไปได้เนี่ยโบลี่กลับมาทำไมถ้าไม่ใช่โคลนของโงกุลเพื่อมาต่อสู้กับโงกุลเองนี่มันเลยนะนี่มันเลยนะส่วนเบจิต้าโงกุลยังฝึกอยู่ที่อ่า ที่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 ดาวของบิวอยู่ไง ยังไม่รู้เรื่องนะยังไม่เห็นโงกุลเบจิต้ามาสู้กับแกมมาหนึ่งแกมมาสองเลยนะเว้ยมีแต่โกฮังเข้ามาบุกเดี่ยวอะกะเลียนแบบพ่อไงเออเข้ามาล้างกองทัพแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะแพ้นะ <laughs> เอาละครับยังไงก็ตามครับผมเอามาวิออกมาวิเคราะห์เข้ามาคุยกันเล่นๆแล้วกันนะครับคอมเมนต์มาคุยกันเล่นๆนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน movie เรื่องนี้นะครับผมซึ่ง trailer ของ dragonball ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยโกหกแล้วอะไรนะเหมือนโบลี่ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีอะไรพลิกผันเลยอ่ะไม่มีอะไรพลิกผันเลยแล้วก็ดูง่ายมากดูไม่หักมุมอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับถ้ายังไงก็เข้ามาคอมเมนต์คุยกันสนุกๆนะครับผมแล้วก็ฝาก กูรัก dragonball ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามอะไรกันด้วยแล้วกันนะสำหรับกูรัก dragonball นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม